เขาบอกว่าให้ระบุว่าเป็นสมการประเภทใดเราก็มาเรียนหน้านี้ก่อนหน้า 28 ค้างไว้ตรงที่ ประเภทของปฏิกิริยาใช่ไหมครับปฏิกิริยามันมีสลายตัวรวมตัวแทนที่สลับที่เผาไหม้แล้วก็กรดเบสบางอย่างมันก็จะเป็นซ้ำกันได้นะครับคือเป็นทั้งกรดเบสเป็นทั้งสลับที่อย่างเงี้ยก็มีแต่ไม่เป็นไรนั่นไม่ใช่ประเด็นเป็นอยู่ว่าเราต้องเข้าใจว่า เราจะรู้หลักการเอาไปเขียนนะ อันนี้เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ นะครับ อันแรกเลยนะครับปฏิกิริยาสลายตัวเราก็จดเพิ่มๆแต่อย่าจดข้างล่างนะเดี๋ยวข้างล่างจะให้ดุลให้เขียนสมการเอง ก็จดไปแทรกๆไปตรงทางขวามือ สมการสลายตัวก็คือการที่มีสารอยู่หนึ่งอย่างในสารตั้งต้นแล้ว อาจจะมีหลายต้องมีหลายธาตุนะ ธาตุอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีหลายๆธาตุนะครับแล้วได้รับความร้อนหรือเผามันอย่างเงี้ยแล้วมันจะสลายตัวออกมาเป็นสารอื่นนะครับ เนี่ยมีการแยกโมเลกุลกันเกิดขึ้น แล้วเวลาเขียนก็ประมาณนี้นะครับ ที่หลักการสลายตัวส่วนใหญ่ก็เป็นพวกสารประกอบคาร์บอเนตไนเตรตอะไรพวกนี้ที่มันมีออกซิเจนอยู่มันก็จะมาสลายตัว ต่อมาเป็นการรวมตัวครับรวมตัวก็ตรงข้ามกับสลายตัวคือ เอาธาตุสองธาตุหรือสารสองชนิดมา รวมตัวกันเป็นสารเพียงชนิดเดียวนะครับ อย่างอันนี้ออกซิเจนรวมกับคาร์บอนกลายเป็นคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ถัดมาการแทนที่นี่ดูไม่ยากเลยนะแต่ต้องดูให้เป็นก็คือดูอย่างนี้ อันนี้เป็นตัวอย่างคือโลหะโซเดียมเจอกับกรด HCl เนี่ยนี่ HCl นี่โซเดียมนะครับ เวลาเจอเนี่ยโซเดียมจะไปแทนที่ ไฮโดรเจนนะ ในกรดแล้วไฮโดรเจนก็หลุดออกไปอย่างเงี้ยครับปุ๊บ ไฮโดรเจนหลุดออกกันไปเป็นก๊าซอันนี้เจอบ่อยเลยคือละลายโลหะลงในกรด จะเกิดการแทนที่เสมอเลยถามว่าแทนที่ยังไงก็คืออะตอมของโลหะไปแทนที่ไฮโดรเจนอะตอมในกรด เวลาเขียนก็อย่างนี้ครับโลหะบวกกรดได้เกลือบวกไฮโดรเจนแก๊สนะครับเป็นสมการหลักที่เราต้องรู้เลยนะครับ ถัดมาเป็นสมการสลับที่จะคล้ายๆแทนที่แต่แทนสองครั้งเลยครับก็เลยเรียกว่าสลับที่ยกตัวอย่างเช่น มีสารอะไรก็ตามที่มัน อย่างเงี้ยมีอยู่4อย่างนะครับ4ไอออน เธอเวลามันเข้าชนกันแล้วมันแลกคู่กันอ่ะ มันก็เรียกว่าสมการสลับที่แล้วนะครับ ยกตัวอย่างให้ดูก็ได้เช่น สมมติคู่นี้เป็น อะไรดีนะ แมกนีเซียม คลอไรด์อย่างเงี้ย อันนี้ก็คือแมกนีเซียมนะอันนี้คือคลอไรด์ มาเจอกับ silver แมกนีเซียม โอ้ย ต้องเอาอันนี้ไว้บน อย่างเงี้ยนะ มันก็กลายเป็น ซิลเวอร์คลอไรด์กับ แมกนีเซียม ไนเตรตอย่างเงี้ยครับ นึกออกไหม แล้วนี้ก็ตกตะกอนออกมา นี่คือหลักการเขียนสลับที่ประมาณนี้นะ คล้ายๆแทนที่เนาะแต่สลับสองทีนะ ถัดมาเป็นสมการเผาไหม้หลักการของสมการเผาไหม้ก็คือ ยกตัวอย่างก็คือมีธาตุอะไรก็ตามที่รวมตัวกันอยู่เป็นสารประกอบมันจะแยกออกจากกันและไปจับกับออกซิเจนทั้งหมด มันจะไม่จับกันเองแล้วมันจะจับกับออกซิเจนครับ ออกซิเจนเข้าไปจับอย่างเงี้ยปุ๊บ เนี่ยแล้วก็ดึงออกมาเป็นน้ำ ส่วนคาร์บอนก็จะกลายเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ และตัวอย่างสมการนี้ก็คือมีเทนไงครับ CH4 บวก2ออกซิเจนได้2คาร์บอนไดออกไซด์บวก2น้ำเอ้ยได้1คาร์บอนไดออกไซด์บวก2น้ำ นะประมาณนี้นะ นี่คือหลักการของสมการเผาไหม้นะครับส่วนวิธีดุลบอกไปแล้วเนาะตรงนี้เป็น x บวกด้วย y ส่วน4 y ส่วน4ตรงนี้ก็เป็น x ตรงนี้ก็ y ส่วน2ถูกไหมครับหลักการดุลจำได้นะเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ถัดมาครับอันสุดท้ายสมการการสะเทินเนี่ยมันมักจะเป็นกรดบวกเบสถูกไหมครับ ได้เกลือเราจะท่องกันว่ากรดบวกเบสได้เกลือบวก น้ำถูกไหมแต่จริงๆแล้วเราอย่าท่องอย่างนั้นนะมันได้เกลือครับส่วนน้ำเนี่ยมีหรือไม่มีก็แล้วแต่กรณีนะมาดูตัวอย่างกัน ยกตัวอย่างเช่น HCl บวก NaOH อย่างเงี้ยโอ้โหเบสิกมากเลยได้เกลือชื่อ โซเดียมคลอไรด์บวกน้ำถูกไหมครับ เนาะเรามาดูสมการที่ไม่เกิดน้ำบ้าง เช่น H อะไรดีกรดไนตริกก็ได้ บวกกับ แอมโมเนียอย่างเงี้ย ก๊าซแอมโมเนียเกิดเป็นเกลือชื่อว่าแอมโมเนียมอะไรครับ แอมโมเนียมไนเตรตน้ำไม่เกิดเห็นไหม เพราะว่าอะไร สังเกตสองอย่างนี้มีอะไรต่างกันนะถึงไม่เกิด วิธีสังเกตที่เบสครับถ้าเบสปรากฏ OH จะเกิดน้ำนะแต่ถ้าเบสไม่ปรากฏว่ามี OH จะไม่เกิดน้ำ นะครับเนี่ยวิธีดูคือ กรดบวกเบสต้องได้เกลือเสมอแต่อาจจะมีน้ำหรือไม่มีน้ำก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แล้วสมการของกรดบวกเบสเป็นสมการคายความร้อนเสมอนะและสะเทินเนี่ยคายความร้อนเสมอ โอเค งั้นเรากลับมาที่เนื้อหา หน้าที่แล้วครับที่ผ่านมาเนี่ย หน้า27เนี่ยครับที่เรียนไป สมการตรงนี้ครับ10 20สมการเนี้ยดูอาจจะไม่ยากแต่ว่าเวลาเธอทำโจทย์ไปเรื่อยๆเนี่ยเราเขียนสมการไม่ได้ก็ให้เปิดกลับมาดู2หน้านี้27 28ดูเป็นแนวทางเธออาจจะเขียนสมการในข้อนั้นได้ ให้เราระบุครับว่าข้อไหนเป็นอะไรบ้างนะลองดูมาดูระบุพร้อมกันข้อ1เป็นสมการ สลายตัวข้อ2สลายตัวข้อ3ข้อ3ก็ถือว่าสลายตัวเหมือนกันนะเพราะมันแยกออกเป็น2ข้อ4ก็ สลายข้อ5สลายหมดเลยข้อ6ล่ะครับ
แทนที่ ติเผาไหม้
ไม่ใช่ <laughs> ผมไม่ที่ไหนเล่า
แทนที่
ไม่ใช่ครับ
สลายตัว
อันนึงเบสอันนึง กรดสะเทินครับได้เกลือบวกน้ำแต่มันเกิดแก๊สมาเป็นกรณีพิเศษนะครับ เพราะกรดบวกสารประกอบคาร์บอเนตจะต้องได้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ถูกไหม6เป็นสะเทิน
เจ็ดสับที่
นะ7นี่เป็น เรียกว่าสลับที่หรือแทนที่ครับ
แทน
แทนที่ถ้าเกิดแทนตำแหน่งเดียวเรียกแทนที่ถ้าสลับกันก็คือสลับที่เพราะว่าอลูมิเนียมไปแทนต้องพูดว่าใครไปแทนใครครับอลูมิเนียมไปแทนที่
จริง
ซิงค์ถูกไหมครับแล้วซิงค์โดนเตะออกมา ข้อ8นะครับ
อืมสลับ
สลับที่นะเพราะว่ามันสลับคู่กันข้อ9ข้อ9เป็นสมการเฉพาะนะเราจะไม่เรียกว่าเป็น สมการอะไรเลยมันเป็นเฉพาะดูเหมือนจะเป็นแทนที่นะคือเอาไฮโดรเจนมาอยู่กับคาร์บอนแล้วเอาแคลเซียมไปอยู่ออกซิเจน จริงๆมันดูเหมือนจะเป็นสลับที่แต่ไม่ใช่สลับที่เป็นสมการเฉพาะของมัน คือสมการเฉพาะที่พี่พูดก็หมายถึงยกตัวอย่างเช่น สังเคราะห์แสงเนี้ย นะ มันก็ต้องจำเอานะครับแคลเซียมคาร์ไบด์เจอน้ำเนี่ยใช้ผลิตก๊าซอะเซทิลีนในตะเกียงแก๊สสมัยโบราณนะครับที่เขาใส่น้ำไปแล้วจุดไฟ ข้อ10เป็นสมการอะไรครับ
ตัดในแทนที่
แทนที่ถูกต้องครับอีก10ข้อหลังครับ ตั้งแต่ข้อ11มาข้อ11เป็นสมการ อันนี้ดูเหมือนจะเป็นการ ดูไม่เข้าหลักไหนเลยสักหลักหนึ่งใช่ไหม อันนี้ครับเป็นสมการเฉพาะอีกแบบหนึ่งครับซึ่งเรียกว่าการถลุงเหล็ก สมการถลุงเหล็กคือเอาคาร์บอนมอนอกไซด์มาจับออกซิเจนออกจาก อะตอมของเหล็กนะครับ เรียกสมการการถลุงเหล็กนะ ข้อ12เป็นการ
สลับที่
นะแทนที่นะครับข้อ13
แทน สลับที่
สลับที่ครับข้อ14 14 15เหมือนกันคือ
อ๋อ
เผาไหม้ข้อ15
เอ้ยแทนที่
เหมือนจะแทนแต่มันคือการ สะเทินครับ เพราะว่าอันนี้เป็นเบสใช่ไหม แล้วมาเจอกรดคาร์บอนไดออกไซด์เห็นไหมครับ ข้อ17ครับ
แตกตัว
สลายตัวถูกไหมครับ
สลาย
ข้อ18 18ก็
สลาย
สลายตัวแต่สังเกต17กับ18ทำไมมันเอา17เนี่ยมาเขียนต่อไป18ถูกไหมครับ ก็คือ17เกิดที่อุณหภูมิต่ำกว่าแล้ว18เกิดที่อุณหภูมิสูงกว่ายิ่งเผาก็ยิ่งเกิดต่อไปได้ข้อ19ครับ19ก็เอาเบอร์18มาละลายน้ำก็ได้โซเดียมไฮดรอกไซด์นะ19เ
พวกนั้น
ป็นการ มัน
ฝนตก
ก็เป็นการละลายน้ำเฉยๆนะไม่มีอะไรสมการการละลายครับนะมันอาจจะไม่อยู่ใน6แบบอย่าคิดว่าต้องอยู่ใน6แบบทุกข้อนะมันมีสมการเฉพาะอีกข้อ20เป็นการ สลับที่แล้วก็ตกตะกอนถูกไหมครับสังเกตว่าส่วนใหญ่การสลับที่มักจะมีตะกอนมาให้เรานะทีนี้หน้าต่อไปเราต้องเขียนผลิตภัณฑ์เองโดยอาศัยหลักการจากเบื้องต้นจากหน้านี้อันไหนที่เป็นตะกอนหรืออันไหนเป็นแก๊สเธอช่วยวงเล็บด้วยนะ aqueous แก๊สตะกอนอะไรเงี้ย solid liquid gas ลองดูนะครับ อ่ะมีอยู่15ข้อเรามาก็ทำ8ข้อแรกก่อนครับ อาศัยหลักการนะ เดี๋ยวพี่เฉลยให้